นี่ดูปู นี่
ปูอะไรเนี่ย
ปูจืด
ปูยักษ์สึนามิ
อร่อยนะบอกเลยว่ามันอร่อย
โอ้โหได้มาจากไหนเนี่ย
มีร้านประจำมันต้องเขาถ้าเขาได้ถ้ามาปุ๊บจะโทรหาหนูทันทีเลยเนี่ยตอนเนี้ย
แล้วแม่พาไปฝากคุณนายรู้ป่ะ
สวัสดีครับ Dummy Channel ครับผม คลิปนี้นะครับอยู่ที่ร้านยำ ป้ากบ สามแซ่บนะครับอีกคลิปหนึ่งนะครับ อันนี้มืดแล้วนะครับ อันนี้ยำรวม
ใช่
ขายดีนะเมนูเนี้ย
ลูกชิ้นปลาเหมือนเม็ดบัวลอยอะ แต่มันไม่คาวนะอร่อย
แบบนั้นเรียกยำอะไร
รวมอันนี้250คือได้ทุกอย่าง ขนมจีนก็ปลาร้าได้นะเผ็ดน้อย ไข่แคงวันนี้เรือไม่ออก เรือเขาไม่ออก
ยำขนมจีนนะครับ
ขนมจีน100ถ้าเป็นยมหนูให้ผัก20อ่ะ เสร็จแล้วนะ
โทษนะ หอยแครงไม่เอาแหละ
ก็เป็นปูม้าไม่เผ็ด
ใส่ปลาร้าแต่
ไม่ต้องปลาร้าได้นะ
300
แป๊บนึงนะจ๊ะตัวเอง ได้ไหม เอาโซดาเป็นหน่อย ถุงเดียวหอยแครงไม่เอา จะดูตัวที่ว่ามีใคร ออกมาเดี๋ยวนี้ มันเคาะทุเรียนละไงไม่รู้
สุกหรือเปล่า
มันเคาะทุเรียนอะ
<laughs> เป็นน้ำโซดานะ
น้ำแข็ง เนื้อเป็นวุ้นเลย ไว้เดี๋ยว โมพวกมาประกอบเผ็ดไหมปลาร้าไหม ขอบคุณนะจ๊ะ ได้ไหม
ม้าขายดีมากนะ
น้องกลัวปูแบบน้องกลัวปูแบบ สดปูสดจริง
นี่กล้องใหญ่เนี่ยเหรอ
อ่ะ
กล้องใครอ่ะ
ฮะ
กล้องใครกล้องใหญ่
อ่ะ
อันไหนอ่ะ
พี่โจสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กล้องผมนี่แหละครับ
อ้าววันนี้ขยับร้านใหม่เหรอ
ฝนมันจะตกตอนแรกไง ก็เลยเข้ามาในเต็นท์ตอนแรกกลัวฝนจะตกไงฟ้ามันมามืด
เอาถ้าจริงแล้วถ้าได้ตรงนี้ประจำก็ดีนะตรงไหนเนี่ย
กันฝนด้วยครับ
ก็ถ้าฝนตกก็เข้ามาได้แต่ว่า
แต่ว่ามีเจ้าของอยู่ข้างหลัง
มีเคฟไง
อ๋อ วันนี้เคฟไม่มาเนาะ ประกบก็เลยเข้ามาอยู่ใต้ ผ้าใบ
เอาไว้ไอ้นี่ไปไหนทีนี้ไม่มา
กลับแล้วกลับแล้ว
ของตัวเองกุ้งสดหอยแครงวันนี้ไม่มีตัวเอง
เป็นหมูยอ
เป็นหมูยอเนาะเป็นกุ้งสดหมูยอเนาะประกอบ รสเมื่อกี้เลยนะ นี่อีกทีหนึ่ง ได้ไหม อันนี้ก็เหมือนกันกุ้ง หมูยอ100หมูยอบวกประกอบ60 บาท
ยำรวม
หมูยอกับกุ้ง ปูเมาส์นี่เติมแบบว่าอีกหลายรอบแล้วนะ
หลายรอบ แต่สดจริงนะปูม้าป้ากบไปซื้อเองนะ
ฮอย ฮอย
เจ้าเดียวสั่งเยอะเลย
ขอบคุณนะจ๊ะ ได้จ้ะได้จ้ะ
จานโชว์ด้วยจานโชว์
นี่ปู นี่
ปูอะไรเนี่ย
ปูจืด
ปูยักษ์สึนามิ
อร่อยนะบอกเลยว่ามันอร่อย
โอ้ได้มาจากไหนเนี่ย
มีร้านประจำมันต้องเขาถ้าเขาได้ถ้าได้ถ้ามาปุ๊บจะโทรหาหนูทันทีเลยเนี่ยตอนเนี้ย
แล้วแม่พาไปฝากคุณนายนู้นมาเขาอยากได้อยู่นะทางฝั่งนู้นนะหายากกว่า
ก็ ฝากแต่ก็ไม่โอนตามมาให้อ่ะ
อ๋อเออนะ โซโลมีของใช่ไหมของรถทัวร์ได้นะ
มีแต่ว่ามันจะแล้วแต่ช่วงจังหวะของเขา
เออ
บางทีจังหวะมีก็คือสดแต่ตัวเล็ก
เอารถถ้าเกิดมีแล้วมันจะมีปริมาณเยอะไหมเราทุกช่วงมีอ่ะ
ปริมาณมันเยอะเขาก็ลังหนึ่งอะ
ลังหนึ่งกิโล
รู้ลังหนึ่งก็ลังโฟมใบเล็กอะ
ลังโฟมอ่ะ
รวมไปเลย10 โลได้ไหม
เนี่ยประมาณเนี่ยของหนูซื้อมาวันนี้5 โล
นี่ปูจืดนะครับ
อ๋อแสดงว่าลังละ5 โลว่าลังละ5 โล ลังละ5 โลนะฮะ
เห็นไหม
ดีเห็นเจ๊เบียร์ยังบ่นๆอยากจะได้อยู่นะ
ชอบหนีไปเที่ยว
ไอ้ปูจืดเนี่ยเพราะทางกระบี่เนี่ยหายากนะ กระบี่หาไม่ค่อยมีเลยนะ
ปูม้าเพิ่มอีกแล้วครับปูม้าสดๆเลยนะครับ
มันไม่มีฮะ
ไม่มีเลยใช่ไหม
แล้วก็อยากได้อย่างหนึ่งคือกั้ง
กั้งเหรอ
ตะเวนถามหมดแล้วแต่บอกถ้ามีจะโทรบอกแต่มันหาไม่ได้
ตัวนี้กั้งมีด้วย ยากอ่ะ
<coughs> ขอบคุณนะจ๊ะตัวเอง วันนี้แบบรัวๆเลยผมมาเติมหลายรอบแล้ว5-6 รอบแล้ววันนี้ผมมาเติมนะ
อ้าวกินอะไรสั่ง เดี๋ยว
<laughs>
สั่งเลยอะไร นะกินอะไร กินเหรอ
อร่อยครับเคยไปขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะวันนี้หอยแครงไม่มี ทุกร้านเลยหอยแครงเรือไม่ออก
หอยแครงไม่มี
มีพรุ่งนี้
ครับบรรยากาศร้านยำ ป้ากบ สามแซ่บนะครับ
เป็นไม่มี
ฝากเพื่อนๆกับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ Dummy Channel นะครับผมขอบคุณมากครับ
มันไม่ว่ามันไม่สดหนูก็เลยไม่อยากโทรมาไง
สวัสดีครับ